เลนอาจารย์เดียวขุดเมื่อวานนี่พี่น้องตั้งคันครับแล้วก็ทิ้งเลนเลยเอาสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีเอสติการแม็กโครเมืองทุกท่านครับผมมาอีกแล้วมาเจอกันอีกแล้วครับผมโอ้กับงานทําบอครับตอนนี้กําลังคอยเลนอยู่นะครับมือหนึ่งครับกระบี่มือหนึ่งครับน้นๆนะครับมือหนึ่งแท็กเตอร์นะยางนะครับใครไม่รู้จักไม่ได้ครับกับจารย์เดียวครับนี่ครับ โอ้โยตักเลนนันเนครับปลาไหลน่าจะมีอีกเหมือนเคยโอ้โหสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆเนาะนะครับเป็นทางการครับเพิ่งมาโอโ้น่านะครับวิธีการตักนะเนาะโอ้โฝั่งน,นี้ค่อยดันไปดันเดียวเล่นสปีดครับงานแบบนี้มันเร็วอยู่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงนะเรื่องสวิงนี่นะครับมันเบานะตักหายตักหายครับนี่ครับกับ SK140LC อยสี่สซีซเปอร์เอ็มหยาว18บแปเมตรถึงงานน้องอองนะ เป็นน้ำเลยนะพี่น้องเป็นน้ำเป็นเนื้อเลยเราแก้จานเดียวไม่ได้ครับขออย่างเดียวจานโอ้โหมาลุ้นกันว่าเลนจะเต็มบอ่อไหมนะครับเนี่ยครับเลนทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ยดันมาทิ้งตอนหมดเลยแต่เตอร์คอยจันไอยให้นะจ้าเจ้าเล็กปีกขี้หนูครับ มาโรงงานแล้วอู้จันเดียวสวิงเร็วแค่นี้ตักขายตักขายเหมือนกันครับนี่ดูงานแบบนี้ตายเป็นคสมมอก็ขับได้เหมือนกันเลยจันเดียวแกตักเล่นทิ้งเนี่ยแต่เตอร์ต้องรอครับบขบขี่เราเล็กแต่เราอลไไวเหมือนกันนะพี่น้องช่วงไปช่วงไปเตอร์กระจานมาอู้ยน้ำเมื่อเมือเลยต้องมีประสบการณ์ด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับอุ้ย เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งข้างปูมนะดูจานเดี่ยวถ้อยเลนนะครับตันนี้เราดูก่อนนี่ครับงานทาบ่อใหม่นะครับเป็นบ่อพักน้านะฝั่งนี้ก็ตั้งคันนะครับนี้เรามาทำบ่องานบ่อกุ้งครับต้องเล่งมือแล้วนะครับแรงแล้วนะนะครับหน้าทําเงินนะครับขยับขยายนะครับเียมไม่ร้อมนะครับเข้าสู่เทศกาลการเลี้ยงกุ้งแล้วนะครับปีนี้ขใอยเป็นใจนะครับราคากุ้งนะครับขใอยสมบัง ทุกคนนะนะครับเป็นเตอร์เรานะครับไปแท็กโคตรใหญ่ครับใหญ่มากตัวเล็กพิกโหวแต่ว่าโอ้แรงดีครับคนมาขอซื้อแล้วตัวนี้เนี่ยจำไม่ได้ว่าคนมาสูรุ่นไหนนะนะครับคันนี้เนี่ยมีคนมาขอซื้อแล้วแต่ว่าต้องเกะเขาไม่ขายนะนะครับเพราะว่าใช้งานดีรุ่นนี้ครับหายากด้วยประมูลมากนะครับวันนี้ดูจานเดี่ยวสโลดกันโอ้จา มาเลยเดี๋ยวขับเอง <Ooh. S 1> เร็วเหมือนกันนะนะครับพอเจองานมาเบาเนี่ยงานไม่หนักเนี่ยสวิงปุ๊บสวิงปุ๊บหายเหมือนกัน,นครับพี่น้องนี่โอ้เสาได้ว่าเมื่อกี้ตักเลนใหญ่เนาะมันเลยแหละสบายเลยมาลุ้นกันว่ามันจะเต็มไหมนะครับตักเลนขนาดนี้เนาะ งานครับเบอร์หนึ่งของเรานะครับเบรกเตอร์งานเดียวก็สโลว์ไปนะครับใครที่ชื่นชอบตาไมโกสเมืองนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดตามไปด้วยนะครับทางยูทูบนะครับเฟซบุ๊กนะครับทวิตเตอรนะครับงานมันสนานงานมี่สวยนะครับเดี๋ยวเราพาท่านท่านบูมนะครับโอ้มาอีกแล้วครับโอ้เจ็บอีกแล้วนอนครับนอนเข้ารองเท้า เร็วมากครับจานเดียวอู้เข้าใกล้ไม่ได้เลยดูครับดูกันสวิงทบตเตอร์ต้องดันไปขั้นตอนนะนะครับดันหายดันหายกันนะเอาใครชื่นชอบตาไม่กสเมืองก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่อง youtube นะทั้งเทจนะวันนี้เราพามาดูงานตักเลนนะนะครับตอนเลนทิ้งนะนะครับจะได้ทำบ่อบใหม่นะครับให้ลูกคา้าที่สวยนะครับ โอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับติดตามให้กสมุด X ค o w เวอ e r สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ